ใหม่ดาวิการับกลัวเต๋อบวชตลอดชีวิต ใหม่หวั่นเต๋อบวชตลอดชีวิต กลายเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ควงกันสร้างบุญครั้งใหญ่สมฐานะกันเลยทีเดียว สำหรับใหม่ดาวิกาและเต๋อฉันทวิชช์ที่ก่อนหน้านี้ได้เดินทางไปร่วมทำบุญถวายที่ดินเพื่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม ณ วัดดงป่างิ้ว อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ทำเอาทั้งคู่อิ่มบุญแถมยังอิ่มความสุขที่ได้ร่วมกันสร้างบุญใหญ่ด้วยกัน ที่ไปทำบุญที่เชียงใหม่เป็นการทอดผ้าป่าที่มีความสุขมาก เป็นการรวบรวมเงินซื้อที่ดินถวายเพื่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม พี่เต๋อตั้งใจทำมาก่อน แล้วก็มาชวนใหม่ไปทำ ปิดงบไปได้ประมาณหนึ่งไร่สองงาน เริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วทำมาเรื่อยๆ ต้องขอบคุณชาวเชียงใหม่ด้วย ต้อนรับดีมาก ทำพิธีสืบชะตาให้ด้วย เพิ่งเคยทำครั้งแรก เขาบอกว่าถ้าคนเชียงใหม่ไม่รักจริง เขาไม่ทำแบบนี้ให้นะ ก็เลยรู้สึกดีใจ เคยเห็นแต่ในละคร เห็นจากภาพวันหนึ่ง พอไปนั่งดูแล้วรู้สึกขลังและศักดิ์สิทธิ์มาก เราก็ขอพรแค่ความสุข แล้วก็เรื่องงานขอให้งานปังๆ ความรักก็ลงตัวเรื่อยๆ โปรเจกต์ทำบุญใหญ่ๆ ปีนี้ก็น่าจะมีอีก ตอนนี้ยังไม่มี แต่จะมีอีกเรื่อยๆ ให้พี่เต๋อชี้นำไป เพราะพี่เต๋อเป็นคนมีบุญมากๆ พาไปทำบุญด้วย พี่เต๋อมักพาหนูเข้าสายธรรมะมากขึ้น ตั้งแต่เขาบวช ไม่รู้เป็นเพราะว่าเขาหาเรื่องที่จะเข้าวัดบ่อยๆหรือเปล่า ไม่กลัวหรอ เขาเข้าไปแล้วจะไม่ออกมา ตอนแรกหนูก็กลัว ตอนนี้หนูก็เริ่มเข้าไปด้วย ก็เลยเริ่มรู้สึกสบายใจนั่งสมาธิได้นานขึ้นใหม่ดาวิกาได้หันไปถามเต๋อฉันทวิชช์ว่า โอเคนะลุง ไม่บวชตลอดชีวิตเนอะ พี่เต๋อคอนเฟิร์มเช็คแล้ว วันนี้มีเต๋อมาดูแลก็อยากให้มาตลอด วันนี้ผู้ช่วยป่วยพี่เต๋อก็มาดูแล